ธรรมะสวัสดีครับ พบกับผมผอ.ปานกับคลิปวิชาการเพื่อสรรสร้างสถาบันครอบครัว วันนี้ทฤษฎีทางจิตวิทยาที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรม ทฤษฎีพัฒนาจริยธรรมของโคลเบิร์ก โคลเบิร์กเป็นนักจิตวิทยากลุ่มปัญญานิยม ซึ่งมีความเชื่อพื้นฐานว่า มนุษย์เป็นสัตว์ที่มีสมอง สามารถเกิดการเรียนรู้เพื่อการปรับตัวให้ดำรงชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมได้ โดยการนำแนวเชื่อทางชีววิทยามาประยุกต์กับศาสตร์ทางจิตวิทยาด้วย แนวคิดนี้สอดคล้องกับแนวคิดของเพียเจ คือเพียเจเชื่อว่าจริยธรรมนั้นมีพัฒนาการตามระดับวุฒิภาวะเช่นกัน เพราะจริยธรรมของมนุษย์เกิดจากกระบวนการทางปัญญา เมื่อมนุษย์มีการเรียนรู้มากขึ้น โครงสร้างทางปัญญาเพิ่มพูนขึ้น จริยธรรมก็จะพัฒนาตามวุฒิภาวะ แนวคิดนี้เป็นแนวคิดแบบสัมพัทธนิยม ซึ่งเชื่อว่าจริยธรรมมีความสัมพันธ์กับอายุ กาลเวลา สถานที่ วัฒนธรรม และสภาพการ ซึ่งความหมายว่าความถูกต้องความดีขึ้นอยู่กับเวลาสถานที่และองค์ประกอบอื่นๆ นอกจากนี้โคลเบิร์กยังได้ศึกษาวิจัย โดยวิเคราะห์คำตอบของเยาวชนอเมริกัน อายุ สิบถึงสิบหก ปี เกี่ยวกับเหตุการณ์ในการเลือกทำพฤติกรรมอย่างหนึ่ง ในสถานการณ์ที่ขัดแย้งกัน ระหว่างความต้องการส่วนบุคคลและกฎเกณฑ์ของกลุ่มหรือสังคม และนำมาสรุปเป็นเหตุผลในการแบ่งจริยธรรมออกเป็น หก ขั้น โดยแบ่งออกเป็น สาม ระดับ ระดับละ สอง ขั้น ดังนี้ ระดับจริยธรรม ระดับที่หนึ่ง ระดับก่อนเกณฑ์สังคม อายุ สองถึงสิบ ปี การที่เรียกว่าระดับนี้คือระดับก่อนเกณฑ์สังคม เพราะว่าเด็กในวัยนี้ยังไม่เข้าใจกฎเกณฑ์สังคม แต่จะรับกฎเกณฑ์ข้อกำหนดว่าอะไรดีไม่ดี จากผู้ที่มีอำนาจเหนือตน เช่น พ่อแม่ ครู หรือเด็กที่โตกว่า จริยธรรมในระดับนี้คือหลีกเลี่ยงการลงโทษ และคิดถึงผลตอบแทนที่เป็นประโยชน์ เช่นการแสวงหารางวัล ระดับที่สอง ระดับจริยธรรมตามกฎเกณฑ์สังคม ช่วงอายุระหว่าง สิบถึงยี่สิบ ปี ผู้ที่อยู่ในช่วงอายุนี้ส่วนใหญ่สามารถที่จะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์สังคม เพราะรู้ว่าเป็นกฎเกณฑ์ ระดับที่สาม ระดับจริยธรรมเหนือกฎเกณฑ์สังคม โดยปกติคนจะพัฒนาขึ้นมาถึงระดับนี้หลังจากอายุ ยี่สิบ ปี แต่จำนวนไม่มากนัก จริยธรรมระดับนี้จะอยู่เหนือกฎเกณฑ์สังคม กล่าวคือ คนจะมีหลักการ และมาตรฐานทางจริยธรรม ด้วยวิจารณญาณของตนเอง วิเคราะห์ด้วยตนเองก่อน โดยคำนึงถึงความสำคัญและประโยชน์เสมอภาคในสิทธิมนุษยชน โดยปกติคนจะพัฒนาถึงระดับนี้มีจำนวนไม่มากนัก ธรรมะขอบคุณครับ